สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านไอเฮ้าส์พูลวิลล่านะฮะ
ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
แล้วก็นัดเพื่อนๆที่มหาลัยนะครับ เดี๋ยวเขาจบมาหลายปีแล้วก็มานัดเจอกัน meeting กันช่วงปีใหม่พอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้านกันดีกว่านะครับ ว่าภายในบ้านมีอะไรบ้างนะครับเขาจัดแต่งอะไรยังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆก็มีสระว่ายน้ำนะมีสไลเดอร์ บ้านภายนอกก็ดูโอเคอยู่นะดูสไตล์มินิมอลนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะมีที่นั่งกินแล้วก็มีบาร์เหล้า ตรงนี้ให้ด้วยนะอยากจะกินนอกบ้านก็มากินตรงนี้ได้เลย แต่ก็บ่ายๆเย็นๆก็จะร้อนหน่อยนะแดดส่องมาตรงนี้เต็มๆเลยนะครับ ส่วนมาดูด้านนี้ นี่ก็จะมีสไลเดอร์นะครับโอ้โหวนสองเกลียวเลยนะ ถามว่าสูงไหมก็พอประมาณไม่สูงมากสระว่ายน้ำก็จะขนาดประมาณนี้นะ ไอ้ข้างหลังก็จะเป็นส่วนของทำอาหารนะครับ เนี่ยแล้วก็เตรียมอาหารกันนะครับ ช่วง เย็นๆแบบนี้นะ เขาก็จะมีพวกอุปกรณ์ มีเตาให้มีซิงค์อะไรให้หมดเลยนะครับ จานชามเขาก็มีให้ครบถ้วน นี่เราก็มีหมักเนื้อหมักหมู มีทอดมันมีเฟรนช์ฟรายนะครับเราก็เตรียมมาให้เด็กๆ เป็นไงเป็นไงบ้างแกน ดีไหม
หาที่ว่ายน้ำไม่ได้
โอเค อยู่ในไอ้กระเป๋าอะคุณเล็กนี่ก็ทำอะไรนะแกงไอ้ต้มยำนะฮะเด็ด ใบใบมะกรูดนะโอ้อย่างเงี้ยแม่สีเรือนมากเลยนะครับนี่มะนงมะนาวเตรียมให้พร้อมนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีก็มีหลายเมนูนะมีทั้งต้มยำ แล้วก็หมูย่างเนื้อย่างทอดมันเฟรนช์ฟรายนักเก็ตนี่พร้อมเลยครับ
แซลมอน
ปลาแซลมอนอีกต่างหากนะครับแล้วก็มีกุ้ง นี่ครับ กุ้งย่างนี่ก็เกือบสามโลนะเนี่ย มีปลาหมึกด้วยนะมี ลูกชิ้นหมูด้วยนะมีลูกชิ้นหมูด้วยนะครับโอ้โหเต็มเลยนะครับ มีไก่ด้วยครับมีไก่นี่แบบนี้นะครับไก่
นี่กุ้งกุ้งมังกร
โอ้กุ้งมังกรเลยนะโอ้โห นี่ครับก็มีพี่พิกุลนะครับก็ทำการ หั่นขากุ้งโอ้โหโหดร้ายมากนะฮะ
ทรมานสัตว์
โอ้โห นี่เป็นไงครับ
เราจะทำต้มยำกุ้งนะ
อ่าทำต้มยำกุ้งด้วยนะครับอ่าไฟเราได้แล้วเดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรงเตาก่อนแล้วกันนะครับแน่นอนเพื่อนเออโอเคนี่ครับการจุดเตาก็ง่ายๆนะครับเราก็เอาเศษใบไม้นะครับตามข้างทางนะครับเราใส่ใส่สุ่มๆไปเดี๋ยวมันก็ติดขึ้นมาเอง ง่ายมาก พี่ต้นถอดถอดเสื้อหน่อยเพื่อนเอาไปเป็นเชื้อเพลิง เอาเอาเสื้อมาหน่อยจุดไม่พอ
รู้ยังเป็นพี่ตูนถูก
เสื้อมึงติดดีกว่า
เสื้อกูเป็นเสื้อเสื้อกันไฟ
คือชาวบ้านหรือเปล่าประมาณแปดเก้าชั่วโมง
นี่ก็เริ่มได้แล้วนะครับ โอ้พร้อมแล้วนะทั้งกุ้งทั้งหอยโอ้โหนะพี่ด้วยฝีมือพี่พิกุลนะครับ
อ่า อ่านี่นี่ นี่หอยแนนหอยแนนซีริวนี่
โอ้
นี่
แนนซีริวเลยนะฮะอื
นิวซีแลนด์ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ต้นที่นี่ถือว่าโอเคไหมครับ
โอเคนะครับผมจริงๆก็เล็กกับบ้านผมนิดนึงแหละแต่ว่าก็โอเคพอพอพอแก้ไขได้
อืมเออแต่พี่ต้นวิ่งมาจากโคราชเลย
ใช่
โอ้กี่กี่ชั่วโมงเนี่ยวิ่งเดินทางมา
ประมาณสามนาทีก็ถึงนะ
สามนาทีก็ถึงโอ้โหนี่เป็น
ใช่โทรโทรหาย
the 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 Fast แล้วป่ะเนี่ย
แบงค์เช้า
ดู The Flash เลย The Flash
รถไฟฟ้ามาหรือเปล่า
อืมอืม
พี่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 ผ่านก็แบบ
ไงเพื่อนแบงค์ครับเป็นไงครับโอเคไหมครับนานๆเจอทีเพื่อน
เออ
ก็ดีนะ
ขอให้เป็นเรื่องที่ดี
เออเป็นเรื่องดีๆนะโอเคโอเค
ยังไง
นะ
เออมันก็พูดมันมีเงื่อนงำ
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้างดีกว่านะครับว่าแต่ละห้อง มีทั้งหมดกี่ห้องนะสำหรับที่นี่ เดี๋ยวพามาห้องที่เรานอนก่อนแล้วกันนะครับ นี่ห้องที่เรานอนนี่น้องแกน จะไปไหนเนี่ยไปเล่นน้ำเหรออ่าโอเคพร้อมชุดพร้อม สำหรับห้องที่ผมพักที่นอนคืนนี้ก็นี่ครับก็แบบนี้มีทั้งหมดสองเตียงนะครับอันนี้ก็เตียงคู่อ่าอันนี้ก็เตียงแบบเหมือนนอนได้สองคนนี้ก็นอนได้คนเดียวสำหรับสามคนนอนประมาณนี้นะครับหรือว่าจะสี่คนนอนก็ได้ ห้องก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน นี่ครับโอ้ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะครับห้องน้ำสะอาดสะอ้าน
แต่เสื้อลายทำใส่เกงในด้วย
อืมห้องน้ำสะอาดสะอ้าน ก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีทีวีในตัวแต่ละห้อง เดี๋ยวเรามาดูห้องด้านในกันอีกบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ สองที่นอนนะครับก็นอนได้ประมาณ สามถึงสี่ คน ห้องนี้ ก็ค่อนข้าง กว้างอยู่แต่ละห้องนะครับ
พี่บาสพี่บาสเขามีช้อนนะอ้าว
นี่ครับห้องนี้ก็โอ้นี่นอนได้สี่คนนะครับมีสองเตียงเหมือนกันนะอันนี้ก็มีเตียงใหญ่สองอันเลยเหมือนกันห้องก็ค่อนข้างกว้างนะครับ นี่ก็มีทีวีในตัวมีห้องน้ำในตัว รู้สึกจะมีห้องน้ำในตัวเกือบทุกห้องเลยนะ อันนี้ก็เป็นห้องโถงห้องนั่งเล่น แบบร้องคาราโอเกะดูดูหนังฟังเพลงกันนะตรงนี้นะ เขาก็จัดได้อย่าง ลงตัวมีโซฟาใหญ่ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นครัว นะครับอันนี้ก็เป็นอีกที่นอนอีกที่หนึ่งนะฮะนี่สำหรับ พวกที่
คนโสดไอ้สัส
เอ่อ มาโกกดาน
แม่แกต้องเอาพ่อแม่ไปนอนด้วยนะ ไม่ใช่ไปคนเดียวนะ
นี่นี่ อ้าวโอ้โหน่านอนมากครับแต่จะมาจ่งขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะเพื่อนนะจะมาจ่งขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะ ไม่เอานะ มาจ่งขึ้นไม่ได้นะกระจกนี่มันก็มันก็มองเห็นอยู่นะ บรรยากาศริมสระว่ายน้ำนะครับตอนนี้ก็มีที่นั่ง นั่งกินนั่งอะไรกันนะครับ ตัวนี้ก็ต้นต้นไม้สักนะครับ
ครับผม
แสนแปด
สักอันอันนี้อันนี้สักสัก
สัก
สักลายไหนครับ
สักอะไร สักลายลายจิ้งจก
แต่ยิ่งจบด้วยมาก่อน
จิ้งจกสะดุ้งปี้
โค้งนะไม่ใช่โอ่ง
นะฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นที่พักที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ holiday
แต่กฎ ข้อนี้ก็มีอย่างนะครับผมว่าถ้าหน้าตาไม่ดีก็ไม่ให้เข้าพักนะครับผม
อ๋อเหรอฮะต้องหน้าตาดีเท่านั้นใช่ไหมโอ้โห
ใช่โชคดีที่พวกเราหน้าตาดีกันหมดทุกคน
ใช่ใช่เราเราหน้าตาดีกันนะโอ้โหแน่นอนจริง
ถ้าถ้าเราเกิดเช้าวันนี้หน่อยณเดชน์ก็ไม่ได้เกิดณเดชน์กับพวกมาริโอเลยใช่
เออเนาะใช่ไหม ช่างกล้าพูดนะเรา <laughs> มีความกล้าเป็นอย่างสูง
ครับ มีแต่ความมั่นใจเลย
โอ้โห เป็นไงบ้างครับเพื่อนไหมครับจุดเตาถ่านไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ไอ้คนที่วิดีโอตอนแรกที่มันจะจุดเตานี่มันไปไหนแล้ววะ
พร้อมแล้วเนี่ย อ๋อ
ไอ้คนที่มันเอากิ่งไม้เอาอะไรมาวางวางไปไหน
อ๋อมันมันไปพักแล้วเดี๋ยว
มันไปไหนแล้ววะไอ้คน
ไปแล้วคือมันไปแล้ว ปล่อยมันไปปล่อยไปตามยถากรรมอะ
สำเร็จแล้วเพื่อนได้กินสำเร็จแล้วเพื่อน
โอเคนะโอเค นี่เราก็หมักมันเป็นเวลาหนึ่งปีนะหมูของเราเนื้อของเรานะฮะนี่นะ
เดี๋ยวก็เราหัว
งั้นเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันอีกทีตอนหลังเสร็จแล้วกัน
เดี๋ยวมัน
นี่เราก็ได้เป็นเกียรตินะครับสำหรับมาชิมรสชาติของพี่พิกุลนะครับอันนี้เราก็อันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่พิกุลครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวลอง
ให้ให้ชิมน้ำนะครับไม่ได้ชิมเนื้อนะครับ
อ๋อให้ชิมชิมน้ำใช่ไหม
แต่ต้องต้องมีลีลาในการชิมนะครับผมไม่งั้นจะไม่อร่อยครับ
อ้าวเอาน้ำก็ได้เอาน้ำก็ได้เดี๋ยว
อ่าอ่า อร่อยมันก็ยังครับ อือหือ
อือหือ รสชาติดีแล้วรสชาติดีอร่อยอร่อยเยี่ยมเยี่ยมอร่อย
ดีแล้วกำลังนัวแล้วโอเคครับผม
โอเคครับผม
ครับไปที่ลีนะครับ
มาเดี๋ยวเราไปดูนี่ดีกว่าครับ
ครับอันนี้อันนี้อันนี้เชฟแบงค์บิสโตน
ลูกชิ้น อ่าเชฟแบงค์นะครับไปเชฟแบงค์เป็นไงครับวันนี้
กูไม่น่าลำบากเลย
ได้ได้ได้แดกหรือยังครับเนี่ย
อ๋อ ไม่ไม้ละห้าร้อยใช่ไหมครับลูกชิ้น
น่าจะ
แข่งกับเจ๊ไฝ
น่าจะเกินนะ
นะ
ผมว่าอันนี้น่าจะได้แล้วล่ะ
ฮะ
จากการเดา
อ่า
คือไม่ครึ่งหนึ่งอ่ะ
อย่าอย่ารับมากครับ
เฮ้ย
โอเคสุกแล้วครับสุกแล้ว
อ่าสุดแล้วนะเดี๋ยวเรา
นี่เขาต้มมาก่อนแล้วครับลูกชิ้น
อ่าลองก่อนนะฮะ
ลองเลยลองเลยถูกแล้ว
อ่าโอเคครับ
อ่าลองลองดูนะเดี๋ยวลองชิมก่อนนะ
อ่าครับ
เฮ้ย
น้ำจิ้มไม่มีไม่ต้องนะฮะ
ไม่มีไม่จิ้มนี้
อ่ามีมีเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนไหนสิ
อ๋อนะ
อ่า อืม
นี่น่าจะนี้แน่เลยอ่า
ในขวดในขวดอ่ะ
เนี่ย
อ่า
เออ
อันนี้ไม่มีออยด้วย
มีมีดิทำเอง
ได้ อร่อยอร่อย
อร่อยอย่างเดียว นะเดี๋ยวลองดูนะครับ
อ่า
ดำๆไม่ไม่ต้องขีบออกผมกินเลยนะ
มันก็คือมันมันไฮไลท์ของทางร้านนะฮะ
ซัดเลย ใช่เลยมา
อืม
โหมา
น้ำจิ้มน้ำแม่ประนม
ดูนะ อือหือ
อือหือ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อื้อหือ เฮ้ยอร่อย
เนี่ยฮะอูมามิเลย
สุดยอดสุดยอด
เอ
โอ้
อย่างลูกชิ้นยังไงให้อร่อยขนาดนี้ครับเคล็ดลับเรา
สุดยอด
น่าจะเป็นใบไม้ที่
ไป
มือมือหนึ่งเขาเด็ดมา
อ๋อ
น่าจะเป็นจากใบไม้
กินจากใบไม้มันช่วยทำให้ชูรสชาติขึ้นนะ
โอเค โอเคครับ
โอเคเยี่ยมครับผมนี่ครับแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับต้มยำกุ้งนะแม่น้ำ
เมนูแรกของวันนี้นะครับผม
นะเมนูแรกเสร็จไปแล้วนะครับผมเอ้โหน่ากินไหมครับ
นั่นไง หาน้ำไม่เจอเลยเจอแต่เนื้อ
สุดยอดโอ้โห
อืม อืม
พี่คุณจะจัดเฟรนช์ฟรายให้เด็กๆกันเป็นเมนูที่สองนะครับ เด็กๆตอนนี้ก็กำลังเล่นกันสนุกสนานนะครับ นี่ฮะ แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็รอ อีกสักพักหนึ่งก็ จะได้กินกันแล้วนะสำหรับเฟรนช์ฟรายนี่นะ ลูกชิ้นเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยฝีมือเชฟแบงค์นะครับนี่ย่าง ย่างแบบไม่แบบสไตล์อินเดีย
อ่าเขาเรียกย่างแบบแบบเม็กซิกันครับผม
นะ อ่าเม็กซิกัน นะ
street street
อ่า
street food แคลิฟอร์เนียเหรอ
street
ใส่ถ่านเลยไหม
อ่า
ไม่ใช่พี่
โอเค
เราจะไปเผาก่อนไหม
ต่อไปเราจะทำอะไรครับผม
กุ้งปะทำอะไรหมึก
ฮะ ก้างครับก้างก้างก้างยุ่ง
ก็มีปะ กุ้ง
อ่ากุ้งย่างไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อไปเราจะย่างกุ้งกันนะนี่มา
เออ
เดี๋ยวเตรียมพร้อมนะตอนนี้
มาจากพม่าแล้วย่างกุ้ง
โอเคมาครับ
เดี๋ยวโดนข้างบ้านโดนข้างบ้าน
เดี๋ยวเราเอา ลูกชิ้นไปเสิร์ฟกันก่อนแล้วกันนะครับ นี่
สักพักแล้วก็จะไปนู่นเลยฝั่งกัมพูชาเลย
บอกว่า
เมนูนี้ ยำวุ้นเส้นเอ้ยยำวุ้นเส้น
วันนี้เราจะมากระโดดน้ำว่าใครท่าเท่ที่สุดนะฮะนี่ครับพี่ต้นนี่ส่งเข้าประกวดนะ ส่งเข้าประกวดใครกระโดดน้ำท่าเท่สุดนะครับ
ท่าไหน
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บมาเล่นเดี๋ยวแป๊บ พร้อมเลยไม่โดดไม่โดดไม่โดดก็เท่แล้วอ่ะไม่โดดก็เท่แล้วโอเคมาแล้วมาเจอกันเลยดีกว่าครับ สอง สาม
นี่มันไม่เคยยังว่าอยู่ไม่เห็น
นี่แหละแน่นอน
อ่าจับไปแน่ๆพอมือสะบัด
ยิงมาเลยยิงเลยยิงเลย ตึม หมดแล้ว สองหน้าที่บาทนี่ว่ามี
บังเอ็กเอ็กอะไรไป
ก็หมด เอาบอกพอบาทดูหน่อยหมดยัง
ตอนนี้ก็
ไม่ดูนะ
เริ่มต้นวันที่หนึ่ง เดือนมกรานะครับ ก็เป็นปีใหม่พอดีนะฮะอันนี้
อ่า แต่ปีนี้ปีไหนเราก็ยังว้าวุ่นกันเหมือนเดิมครับ
ใช่ อันนี้ก็อาหาร มื้อแรกของปีนะฮะโดยฝีมือพี่พิกุลอีกแล้วนะฮะ นี่เราต้องไป กลับการพี่พิกุลเลยขอบคุณเลยนะเนี่ยทั้งทั้งเมื่อคืนทั้งตอนเช้า เหมารวบเลยเหมาคนเดียวเลย สุดยอดจริงๆเป็นหญิงแม่บ้านประจำตระกูล
มีอะไรก็ใส่ใส่เข้าไป
ของเสียต้นจริงนะฮะ
จินดาจินดาที่วัดเอ้ยจินดามุก
เอาจินดามุกนะครับอืม เป็นแม่บ้านประจำตระกูล จินดามุกจริง
อายุอายุน้อยร้อยละยี่
ร้อยละยี่ใช่ไหม <laughs> โอ้น้อยจัง
ดอกโคโค่
โอเคนะเด็กๆก็เริ่มตื่นกันแล้วนะอินวาเป็นไงบ้างเมื่อคืน
ไปไปยัง
เมื่อคืนเป็นไงบ้างนอนกี่โมงครับ รู้ตีสองใช่ไหมโอ้โห
สายแข็ง
โอ้โหวิ่งทั่วบ้านเลยฮะเล่นซ่อนหากันเด็กๆนะสนุกสนานกันไปนะ
ตัวนิดเดียวไม่รู้พลังอะไร
น้องแกงกันบ้างดีกว่านะฮะ ยังสลืมสลือยังเมาขี้ตา
มาอย่างนี้เล่นน้ำอย่างเดียว
เลิกคนสุดท้าย
ยังเมาน้ำลายอยู่เลยนะ แต่ต้องมาตื่นมากินก่อนเมื่อคืนบ่นหิว
เดี๋ยวซ้อมลูกคอด้วย
อืม
โอเค
นี่อาหารมื้อเช้าของเราวันนี้นะ นี่เราก็จะไปต่อกันอีกที่หนึ่ง
โรงแรม
เป็นโรงแรมใช่โรงแรมมีสระว่ายน้ำเหมือนกัน
แล้วหนูไปด้วยไหม
ไปด้วยสิครับเออ ไปด้วยไปด้วย ก็เดี๋ยวอาจจะแวะเดินตลาดนัดโต้รุ่งนะครับแถวๆหัวหินนะนะแต่มันก็อยู่ใกล้ๆที่พักของเรานะครับ เดี๋ยวเราก็เตรียมเคลียร์สัมภาระนู่นนั่นนี่เรียบร้อยกินอะไรกันเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะเตรียมออกเดินทางกันนะครับแล้วก็เช็คอินตอนเที่ยงนะครับ โอเคครับ